โอ้โอ้อะไรแล้วอะไรแล้วโอ้โหจินแดงลึงเหรอ มันล่ำอีมันล่ำมันเหลือว่ะอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแฮมแล้วครับผมวันนี้ นี่ครับวันนี้ FC ขอมานะครับบอกให้โครัฐฉานยำจิ้นแพะ ให้ดูหน่อย ก็เลยสั่งมาเพิ่งมาถึงนะครับ พอสั่งมามันเป็นมันของอันนี้มันจะมาจากพม่าครับน้องเป็นชิ้นแพะแห้งครับอัตราชอบโทษ อันนี้มันจะมีภาษาพม่ามาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีนี่นะครับผมมีชูรสครับน้ำปลานี่น้ำปลาครับแล้วก็พริกป่นนะครับผม ถ้า FC จะทำใส่เป็นพริกสดก็ได้นะครับแต่โครัฐฉานจะใส่เป็นพริกป่นนะพริกสดป่นจะอร่อยกว่าครับแล้วก็ตะไคร้นะครับหอมหัวใหญ่มะเขือเทศนะครับมะนาวนะครับผม เรามารู้กันครับจิ้นแพะมันจะเป็นอย่างไร จัดไปตามคำขอนะครับผม แพงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นี่100 กว่าเกือบ200นะครับผม แพงมากครับจิ้นเกะแห้ง อ๋อมันเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เฉพาะของมันจะเป็นแบบนี้นะครับจิ้นแพะ แห้ง เฉพาะ เนื้อมันนี่มันก็จิ้นมันนี่มันก็100 กว่าบาทละ140ก็ขนส่งให้มันประมาณเกือบ200นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับหน้าตาเอาใกล้ๆก็ นี่ครับผม ตอนแรกเดี๋ยวต้มก่อนนะครับตอนแรกต้มก่อนนะครับต้มนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะครับผมใส่น้ำเปล่าครับ ข้างนอกทำข้างนอกไม่ได้ครับวันนี้ฝนตกมา2 วัน 3 วันแล้วครับที่มันเฉะหมดแล้ว ต้มทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง กลับมาเจอกันครับระหว่างที่รอ จิ้นแพะสุกแล้วก็เตรียมเครื่องก่อนนะครับอ๋อเทศนี่ มันจะมีแบบทอดก็มีนะครับ มีหลายอย่างอันนี้แบบยำนะครับผมยำชุดโคตรชานนะครับ ซีคอมาจัดไปตามคำขอนะครับผม อยากให้ทำอะไรเม้นบอกใต้คลิปได้นะครับ รอ กินแพะสุกอย่างเดียวนะครับผม ครับ ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง มาดูกันนะครับ โอ้โห อะไรแล้ว อะไรแล้ว โอ้โห จิ้นแดงลึงเหรอ ดู สวยมากครับ สวยมาก จิ้นแดง จิ้นแดง ดู นี่ครับผม มันอยู่ในร่ม มัน นาน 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 เอาแล้วบ่ นี่ครับผม นี่ จิ้นแดงนี่ขนาดครับ คนนี้เส้นมันใหญ่นะครับ จิ้นแพะนี่ นี่ นี่ ใส่ให้มันเป็นเส้น เดี๋ยวมายำนะครับ ยำจิ้นแพะ ถ้าเราทอดมันจะเป็นน้ำมันนะครับ บางคนก็ แล้วแต่คนชอบครับ บางคนก็ยำเสร็จแล้วก็เอามาทอดอีกทีนะครับ แต่ครัวรัฐฉานนี่ต้มนะครับผม หรือว่าจะทอด จิ้นแพะแล้วก็เอามายำก็ได้นะครับ มันจะมีความหอมของจิ้นแพะถ้าทอดนะครับ แต่ถ้าเราต้มนี่จิ้นมันจะนุ่มครับ สีขอมาเลย เฮ็ดทางก็ทักมาได้ครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลย ประมาณนี้แหละครับผม กินลงไปแล้วนะครับ นี่ ก็ใส่พริกป่นนะครับ ชูรสครับผม ตามด้วยน้ำปลานะครับ มะนาว นี่ประมาณนี้นะครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันบนโต๊ะนะครับ ครับ ต่อไปเป็นการชิมแล้วนะครับ นี่ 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 น้ำจิ้มเผ็ด เผ็ดนะ เผ็ดดีกว่า นี่ครับผม เหมาะอี้ล้ำเหลือครับคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหวานของจิ้นแพะเนี่ยครับ เรามาปรุงเครื่องแล้วก็ใส่มะนาวเข้าไป มันหวาน เปรี้ยวหวาน อ้าย สุดยอดนะครับผม มาครับ มาครับ กินด้วยกันครับผม นี่ครับ เขาคนเดียวคนก็จะตกกันแล้วครับ นี่ มาเป็นไส้ทางซ้ำกันครับ ยำเนื้อเป๊ะครับเนี่ย ถ้าเรา กินแบบทอดก็ได้นะครับทอดจิ้นมันก่อนทอดเราออกมายำกันมันจะมีน้ำมันออกน้ำมันหน่อยครับแต่ถ้าเราต้มจิ้นมันจะนุ่มกว่าครับ ลองอยากดูนะครับคุณผู้ชมแบบนี้ครับ ก็อยู่ข้างหลัง นี่ก็เอามา นุ่มหวานนุ่ม หอม เอาเครื่องปรุงนะครับหอมครับ หมดครับผม หอมเยอะ สำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมลองอยากดูนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ